ฮัลโหลค่ะพี่
วันนี้ชิลหน่อยนะแกร้อน
ค่ะค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะค่ะดีค่ะเดี๋ยวการสั่งของให้นะคะ ค่ะพระเจ้าอวยพรค่ะ
แหมผู้บ่าวโทรมาสั่งของเหรอจ๊ะ
ไม่ใช่ พี่ ที่ที่เยอรมันโทรมา
ว่า ว่า
เขาสั่งดาวอินคาเพิ่มอะค่ะ บอกว่าเขาประทับใจ
เฮ้ย แกจะกลับแล้วนี่นา
ไม่พอดีว่าสามีแกจะไปที่เยอรมันค่ะวันที่ยี่สิบหกที่จะถึงนี้
อืม แล้วไงแล้วไงแล้วไง
แกบอกว่าแกเพิ่งไปตรวจร่างกายมาค่ะแล้วหมอบอกว่าคอเลสเตอรอลสูง หมายถึงว่าคอเลสเตอรอลตัวดีสูงขึ้นคอเลสเตอรอลตัวเลวอะลง
อ๋อ
ใช่
เฮ้ยก็ดีอะดิ
หมอก็เลยถามว่าคุณไปทำอะไรมาหรือว่าคุณไปกินอะไรมาหรือเปล่าแกก็เลยบอกว่าพี่ก็บอกหมอตรงๆเลยว่าพี่กินดาวอินคา
หมอว่าปะ
หมอไม่ว่าหมอจนใจเฉยเลยแกพูดอย่างนี้ค่ะ
อุ้ย หมอเปิดใจอ่ะ
ใช่ใช่ที่ที่เยอรมันนะคะพี่
เออเออ
แล้วก็ที่สำคัญแกบอกว่าเนี่ยพี่ประทับใจมากเลยสามีอ่ะเป็นเกาต์ก็หาย ไม่ใช่หายหมายถึงว่าดีขึ้นค่ะตอนเนี้ยหมายถึงไอ้ที่ปวดปวดก็ก็ดีขึ้นใช่ไหมคะแล้วที่สำคัญแกบอกว่าลูกสาวแกจากที่ไม่เชื่ออะไรเลย
อืม เออ
เวลาดาวอินคาหมดร้องหาดาวอินคาเพราะอะไรรู้ไหมเวลามีดบาดหรือว่าเป็นแผลสดเนี่ยค่ะบีบเนี้ยใส่บีบดาวอินคาใส่ค่ะมันก็จะแบบหายอักเสบไวมากแล้วก็แผลหายไวมากแกก็เลยบอกว่าที่สำคัญที่การประทับใจตรงนี้แกบอกว่าพี่จะใช้ดาวอินคาตลอดชีวิตเลย
เฮ้ย ว่า โอ้ยจริงดิเฮ้ยบอกพี่แกว่ากินได้นะเพราะว่ามันเป็นอาหารมันไม่ใช่ยากินเลยกินยาวๆไป
ใช่ ใช่ค่ะ
มาเป็นครอบครัวเวิร์กซาด้วยกันกับเรานะคะ
love love ค่ะ